เกลียดคู่แข่งที่ชอบมาตัดราคา โกรธ Shopee ที่ทำยังไงยิ่งขายแล้วก็ยิ่งขาดทุน ไม่รู้จะตั้งราคาอย่างไรให้ได้ทั้งยอดขายและได้กำไรงาม
กดเลือกมารุ่นหนาหมีเทา น่ารักเชียวเป็นลายตุ๊กตาหมีเลยอยากจะนั่งนอนทับน้องหมีไปนะคะน้องหมีเนี่ยขายราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่หมายขอยกเข้ามาตั้งแต่ต้นเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยการตั้งราคาเนี่ยมันมีลูกล่อลูกชนนะคะการทำราคาสามารถจะเอาไปผูกกับตัวเลือกสินค้าของคุณได้ การสร้างตัวเลือกสินค้าสอนไปแล้วตั้งแต่บทเรียน New Shop New Content คือการแอดข้อมูลรายละเอียดสินค้าเราสามารถที่จะสร้างเป็นตัวเลือกได้และแต่ละตัวเลือกไม่จำเป็นจะต้องราคาเท่ากันกำไรที่ต้องการ แต่พอออกมาเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่น้อยจะเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งจากคู่แข่ง ใน Shopee ว่าเขาขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่แปลว่าพี่น้อยใช้สองวิธีการบวกกันผสมกันนั่นเองไม่ใช่เอาแต่ฉันจะเอากำไรเท่าไหร่ไอ้กำไรที่ฉันบวกมาราคาปลีกเป็นเท่าไหร่เนี่ยกรุณาไปดูคู่แข่งด้วยว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ในสเปคแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้เอาต้นทุนนะอย่าลืมเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะบางคนเนี่ยคำมาขยายความเพราะว่าต้นทุนกันนิดนึง นะคะ ต้นทุนเนี่ยอย่าลืมนะว่าจะแบ่งออกมาเป็นต้นทุนอะไรบ้าง ต้นทุนตัว สินค้าจริงๆเลย และต้นทุนในแง่ของ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าต้นทุนนี้กรุณานะอย่าคิดเฉพาะต้นทุนสินค้านะคะให้คิดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยอาทิเช่นนะคะการประกอบกิจการของคุณในการทำตรงนี้ของคุณเนี่ยมันประกอบด้วยการที่จะต้องจ้างพนักงานกี่คนหรือการที่คุณจะต้องมีการเขาเรียกว่า operation cost อยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรเงี้ยคุณต้องรวมเข้าไปในต้นทุนตรงนี้ด้วยไม่อย่างนั้นบางคนตกม้าตายลืมเอาเรื่องค่าใช้จ่ายมาคำนวณกลายเป็นว่าขายไปขายมาขาดทุน คราวนี้ความได้เปรียบเชิงการแข่งขันคืออะไรให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะขอแบ่งออกมาเป็นสองวิธีการคือก็คือหนึ่งนะคะในเรื่องที่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะมีความได้เปรียบในแง่ของต้นทุนขอพูดว่าเราเป็นเจ้าที่มีความได้เปรียบเรื่องของราคานะคะก็คือในเรื่องของกลยุทธ์คือเขาเรียกว่า cost leadership อันนี้เป็นภาษาฝรั่งอะเนาะเขาใช้คำนี้เลย คุณได้เปรียบในแง่ของต้นทุนคุณได้เปรียบในแง่ของนะคะ ราคาต้นทุนของคุณเพราะคุณเป็นผู้ผลิต หรือคุณผลิตได้ต่ำที่สุดนะคะราคาคุณค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่ง หรือ สอง ใครที่ไปแข่งขันด้านต้นทุนไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องแข่งขันคือการสร้างความแตกต่าง หรือ differentiation คือการสร้างความต่างนะการสร้างความต่างที่ไหมสอนวันนี้ไม่ใช่ความต่างแบบยากๆที่จับต้องไม่ได้ไม่เอาเราเอาความต่างที่พวกเราทำกันได้เลยวันนี้ คือเรียนไปตอนนี้ทำได้เลยอะนะคะเราสามารถสร้างความต่างอีกแง่มุมหนึ่งคือการนำเสนอการทำบรรจุภัณฑ์ที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งนะคะหรือแม้กระทั่งเราสามารถจะสร้างความแตกต่างในแง่ที่เรามีแบรนด์ที่เป็น shop brand ของเราใน Shopee ที่เรามีความแตกต่างจากแบรนด์จีนหรือแบรนด์คนอื่นที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เราเป็น shop brand เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าใน Shopee เราสร้างได้ กรณีที่หนึ่งค่ะ ถ้าคอนเทนต์ไม่แตกต่าง ระหว่างร้านค้าคุณกับร้านค้าคู่แข่งคุณ รูปก็ไม่ต่าง อะไรก็ไม่ต่าง สินค้าก็ไม่ต่าง คอนเทนต์ก็ไม่ต่าง ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ลูกค้าของคุณจะดูเรื่องราคาเป็นหลัก กลายเป็นว่าร้านค้านี้ก็จะต้องขายให้ถูกกว่า หรือเท่ากับคู่แข่ง เคสที่หนึ่งที่เกิดขึ้น ลองหันกลับมามองตัวเองนะ นี่คือไม่มีผิดไม่มีถูกแค่เล่าชีวิตจริงให้ฟัง ยกตัวอย่างค่ะ รายการเดิมค่ะ วันนี้เราดึงตัวนี้ให้เห็นชัดเจนว่ากลยุทธ์เจ้านี้ใช้ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร ไหมแคปราคานี้ไว้เมื่อประมาณ เอ่อ นะคะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ ไหมแคปราคานี้ไว้เขาขายอยู่ สองร้อยยี่สิบบาท ณ วันนี้ค่ะ วันนี้เลย today เนี่ย today เขาขายรายการเดียวกันค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พวกเราเห็นไหม ตัวเดียวกันเลย รายการเดียวกันเลย เจ้าเดียวกันเดะ อาทิตย์ที่แล้วไหมไปดูราคาเขา แคปมาให้พวกเราดู เห็นไหมยืนยันด้วย unit sold ที่ขายได้ นี่คือข้อมูลของอาทิตย์ที่แล้ว เขาขายปลีกอยู่ สองร้อยยี่สิบ มาวันเนี้ยเช็คหน้าเว็บเช้านี้ก่อนจะมาสอนพวกเราเนี่ยแคปมาให้ดู เขาขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แปลว่าคนนี้เขาเผื่อโปรโมชั่น เราดูว่าร้านค้านี้เห็นไหมเขาทำ Dynamic Price นี่แคปมาให้ดูชัดๆเลย ว่าเขาเนี่ยจาก สองร้อยยี่สิบ ทำมาเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มี gap ในการเล่นโปรโมชั่นขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนเลยเห็นเขาเล่นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำไปเพื่ออะไร สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ เขาสามารถจะสื่อสารได้หลายอย่างเลยค่ะ เขาสามารถจะบอกไปในฟีดบอกลูกค้าว่าตอนนี้มาซื้อสินค้าลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ ตอนนี้ offer นะคะ วันนี้พิเศษนะ ลดลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาสามารถจะสื่อสารกับลูกค้าว่าเขามีการทำโปรโมชั่นเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ลูกค้ารีบตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าใน Shopee ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ จะสตาร์ทเนี่ยนะต้องทำโปรป้ายเหลืองให้เป็น โปรป้ายเหลืองคือโปรส่วนลดเมื่อกี้แหละ ราคาเคลมตัดลงมาขายจริงเท่าไหร่ ส่วนต่างราคาเปอร์เซ็นต์ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเนี่ยแหละโปรป้ายเหลือง โปรป้ายเหลือง สอง การเข้าร่วมแคมเปญกับ Shopee ให้คุณเข้าร่วมให้เป็น เพราะมันช่วยผลในการดันอัลกอริทึมให้มีการมองเห็นมากขึ้น นะคะเหมือนที่คุณนิชารีถามมาเมื่อกี้บอกว่าโปรใหม่คะมีวิธีการไหนบ้างอีกคะที่จะช่วยให้เห็นการมองเห็นของสินค้ามากขึ้น การที่เราลงแคมเปญช่วยค่ะ Shopee จะดันเอาสินค้าจับสินค้าเรามาแสดงผลในลำดับที่ดีขึ้น เพราะว่าเราไปร่วมจอยแคมเปญกับ Shopee สามค่ะ ร้านค้าใหม่โตไวต้องทำ follow price หรือรางวัลสำหรับผู้ติดตามใหม่ให้เป็น เพราะเราต้องการให้มีคนกดติดตามร้านค้าเราให้เยอะ นะคะเพื่อให้ร้านค้าเราเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เพิ่งสตาร์ทสามเรื่องนี้ต้องทำให้เป็นค่ะค่ะ เรียกว่า โปร ป้ายเหลือง เกริ่นไปเยอะและ ตั้งแต่เรื่อง price ถ้าใครไม่เข้าใจจะมาขยี้ตรงนี้ โปรป้ายเหลืองเป็นกิมมิค ให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเราลดราคา แต่จริงๆแล้วนั้นไซส์คุณไม่ได้ลดราคาโอเคไหม คุณไม่ได้ลดราคา แต่คุณนะกำลังจะบอกลูกค้าว่าคุณลดราคา ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีความคุ้มค่า จากราคา เท่านี้ เราไม่ขาย เราขอตัดเหลือราคาเท่านี้ โดยเรามีส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกถึงความนะคะน่าตัดสินใจซื้อ และเรามีระยะเวลาจำกัดด้วยนะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับภาพที่หมายพวกเราดูเห็นไหม อันนี้คือหน้าของโปรโมชั่นที่ไปถ่ายมาจาก Lotus ที่หน้าแรกของ Shopee อ่ะยกตัวอย่างเนอะจะให้พวกเราเห็นว่าการแสดงผลของราคาป้ายเหลืองเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เห็นยางป้ายเหลือง เนี่ยค่ะ เหมือนเลียนแบบ Tesco Lotus มาเลยอ่ะ นะคะ เห็นไหมคนที่ติดป้ายเหลืองก็จะขึ้นแบบเนี้ย มีป้ายสีเหลืองๆเกิดขึ้นน่ะ เห็นไหม ฮูลาฮูปก็ได้ อันนี้จะซื้อฮูลาฮูปนะคะ เห็นไหมเจ้านี้ก็ติดป้ายเหลือง เจ้านี้ก็ติด เจ้านี้ก็ติด ติด ติด ติด
วันนี้อยากจะทำ bundle ได้ไหม ทำได้ ทำโปรป้ายเหลืองแล้วอยากจะเอาตัวนี้มาทำ wholesale ได้ไหม ทำได้
ทำโปรป้ายเหลืองตัวนั้นแล้วขอทำ add-on deal ได้ไหม ทำได้ หลักการให้เข้าใจจริงๆมันเยอะกว่านี้โปรป้ายเหลืองมันไม่ติดอะไรเลยมันทำได้กับทุกตัว เป็นโปรอิสระ ทำได้กับใครก็ได้เข้าได้กับทุกคน โปรซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง โคตรชอบ นะเพราะเนี่ยใน Shopee เราทำได้ไหมทำได้ค่ะ ทำในภาพสินค้าเลยหนึ่งฟรีหนึ่ง แต่ข้อจริงคือว่าคุณทำราคาไว้แล้วนะ แต่ว่าหนึ่งฟรีหนึ่งไอ้หนึ่งฟรีหนึ่งแน่นอนว่า นะคะมันต้องถูกกว่าการที่ลูกค้ามันจะต้องราคาถูกกว่าการที่ลูกค้าเราไปซื้อแยกนะ ไม่งั้นเขาจะหาว่าคุณหลอกลวง
กว่า สิบ ปีที่สร้างยอดขายมาแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านบาท หลักสูตรนี้ค่ะได้รับการการันตีจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ว่าได้มาตรฐานและใช้ได้ผลจริง การันตีด้วยนะคะ ลูกศิษย์กว่า สองหมื่น รายทั่วประเทศ การันตีด้วยผลงานของไหมเองค่ะ ที่ขายบนร้านค้าโซน่าและอีกหลายร้านค้าวันนี้ค่ะ ไม่ต้องรออีกต่อไป ถ้าตัวไหมทำได้ ตัวคุณก็ทำได้ค่ะ